อันนี้เป็นเรื่องของ ประกันสังคม ผู้ประกันตน อ้าวเนี่ยต่อสู้กันมานาน ถ้าจำกันได้ช่วงโควิดระลอกแรกระลอกสองเนี่ยจะมีผู้ประกันตนจำนวนหนึ่ง เขาไปเรียกร้อง กับกระทรวงแรงงาน หรือสำนักงานประกันสังคม ว่าขอเอาเงินประกันสังคม มาใช้ก่อนได้ไหม เพราะยังไงเนี่ย เขาก็จะได้รับเงินของเขา เวลาที่เขาแก่ชราภาพขึ้นมาเขาเรียกว่าเงินกองทุนชราภาพ ช่วงที่มันลำบากลำบนนี่เอามาใช้ก่อนได้ไหม อ้าวเมื่อวานเนี่ย ได้เรื่องแล้วครับ Daily News พาดหัวว่าเฮ เงินชราภาพต่อชีวิต ผู้ประกันตนสู้วิกฤต เอาไปค้ำประกันเงินกู้ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือว่า กฎหมาย พระราชบัญญัติประกันสังคม ที่เขาจะแก้ไขนะครับ ไปร่างมาเรียบร้อยแล้ว ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคม เข้าครม.เมื่อวานครม.อนุมัติในหลักการมาแล้ว หลักการก็คือว่า มีการแก้ไขสิทธิประโยชน์ในกองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพ ให้ผู้ประกันตนเนี่ย เบิกเอาบางส่วนไปใช้ก่อน ไม่ต้องรอให้ชราภาพ อ่า หรือ จะเอาไปกู้ เอาไปกู้กับสถาบันการเงินเนี่ยก็เอาตรงนี้แหละ ไปขอค้ำประกัน กับแบงค์ นะครับนี่คือหลักการนะครับ ฉะนั้น เดี๋ยวรอให้กฎหมายฉบับนี้ เข้าสภา ผ่านสภาแล้วก็ประกาศใช้อย่างเป็นทางการเมื่อนั้นแหละผู้ประกันสังคม ก็จะได้ ใช้สิทธิประโยชน์ตรงนี้นะครับ